เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีมิตรรักนักเดิมพันกันทุกท่านเลยนะครับผมอยู่กับผมเฮียแท็ก SPIN_SALT อีกเช่นเคยนะครับผมเหมือนเดิมทุกอย่างทุกประการนะครับผมหนึ่งหกแปด เอวาและ Slotxo อยู่กับเราอีกเช่นเคย นะครับผมมาเข้า อี พี ที่หกกันแล้วนะครับผมผมไปเจอเกมหนึ่งมา ก็คือน่าสนใจมากก็คือไม่เคยกดเข้าไปเล่นเลยนั่นนะ ก็คือชื่อเกมว่า มันชื่อเกมว่าอะไรวะ Arctic อะไรสักอย่าง Arctic Treasure ประมาณนี้ นะครับผมเกมนี้คือเลื่อนผ่านบ่อยมากแต่ไม่เคยกดเข้ามาเล่นเลยนะ สัญลักษณ์ก็ประมาณนี้เนาะอืม Y อ๋อเรือเป็น คนพายเรือเป็น scatter นะไปพายเรืออะไรในน้ำแข็งวะ มา ดูกันหน่อยเกมนี้ขอ bet ที่ยี่สิบบาทนะนี่เราเริ่ม bet แพงนะเพราะว่าเรามีทุนค่อนข้างแบบว่า หนาแน่นนะจากสามร้อยนะเนี่ย จากสามร้อยนะ มาลุ้นกันว่าเกมนี้จะเป็นอย่างไรนะไม่ไม่เคยเข้ามาเล่นเลยไม่เคยคิดจะเข้ามาเล่นเลยนะ เพราะว่า ไม่รู้สิมันเลื่อนผ่านไปผ่านมาไม่สะดุดตามั้ง แต่ก็ได้ลองเล่นกันสักทีนะ มาอ้าววายจะเป็นตัวผู้หญิงนะครับเป็นเจ้าหญิงอะไรสักอย่าง เหมือนเป็น ราชินีแม่มดไหม เอ้ยมันคิดเงินช้าอยู่นะเกมเนี้ยดูตึงๆ อ่าจะหกสิบบาทเอ้ยก็โอเคนะเนี่ย เฮ้ยทำไมมันดูแบบว่า คิดเงินนานมากเลย คิดเงินนานนาน มีโหมดเทอร์โบป่ะวะ กดโหมดทุยโหมดเทอร์โบเออชอบพูดลิ้นพันนะกูเนี่ย มาอ่ะ scatter มันต้องเรียงแถวหน้าไหมอ่ะ ขอเทอร์โบแล้วกันไม่ทันใจนะมันคิดเงินช้ามากเลย ไอเพชรคืออะไรอ่ะเพชรไอ ชมพูชมพูอ่ะเมื่อกี้อ่ะ สัญลักษณ์ สัญลักษณ์แพงๆเหรอหรือว่าอะไร ไม่เคยเล่นเหมือนกันเว้ยโอ้โหได้สองอ่ะสองอันก็ได้เงินเว้ยแต่ว่า ต้องสามอันถึงจะเข้าโบนัสเนาะ เข้า free spin น่าจะ free spin เนาะ ไอเพชรชมพูนี่เป็นอะไรวะ เป็นสัญลักษณ์เหรอ สัญลักษณ์แพงเหรอ หรือยังไงอ่าเข้าสองอันอีกแล้ว แม่ เข้ามาสักสามอันมา จะได้แตกๆไปนะ อี พี ที่หกแล้วนะครับผม ไม่รู้ว่าจะบวกหรือเปล่านะวันนี้ เรามียอดเดิมอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย นะ เกือบ สามพัน นะ อี พี ที่แล้วจริงๆมัน สามพัน นั่นแหละ แต่ก็แบบ ออโต้มันเหลือก็หมุนเล่นไปหน่อย มันก็เลย เออ สอง เหลือ สองพันเก้าร้อย เลย <laughs> ไม่น่าเลยกูมา ไม่เป็นไร รู้ในเกมนี้แหละ ไม่เคย อืม มันก็ มันก็เข้าโอเคอยู่นะ แต่ว่ามันก็แล้วแต่บวกมาก อ่า นี่ โอเค เค ได้มาร้อยหนึ่ง มันก็เข้าโอเคนะเนี่ย เกมนี้จริง แต่ขอเรื่อยๆแล้วกันนะ ยี่สิบบาท ขอแบบเบ็ด ยี่สิบบาทไปเรื่อยๆก่อนนะ ราคามันโอเคอะ รู้สึกว่าเออ มันก็บวก บวกไม่ หักไม่เยอะ บวกไม่เยอะ มันก็กำลังพอดีอะ ประมาณนี้ ไอ้เพชรสีชมพูนี่คืออะไร ออกมาอันเดียวตลอดเลย ไม่ออกมาเรียงบ้างวะ ยังไงซี ใครเคยเล่นเกมนี้คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับผม ผมไม่เคยเล่นเหมือนกัน นะ จริงๆแล้ว คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะว่าตอนที่เล่นเกมนี้เป็นอย่างไรนะ อ่า ได้เรียงอยู่ อุ๊ย อะไรอ่ะ อ๋อ มันคือโบนัสเหรอ เพชรสีชมพูเนี่ย อ๋อเหรอ อ๋อ สองอันก็ได้แล้วนะ โบนัสอะไรอ่ะ อ่า อ๋อ พิกที อ๋อ ให้เลือกสามอันน่ะ ประมาณนั้น อ่า เลือกสามอัน อ่า อ่า อันไหน อันนี้แล้วกัน โอเค อ๋อ ราคาอื่น เฮ้ย ก็ เอ้ย เท่ว่ะ ออกสองอันก็ได้ คิดได้เท่าไหร่วะ ร้อยสี่สิบหกบาทปะ อ๋อ ออกแค่สองอันก็ได้ลุ้น ไปเลือกเพชรนะ เลือกเพชร มันเป็นเหมือนคริสตัลที่อยู่ในถ้ำน้ำแข็ง แล้วก็ไปเลือกเอาว่าแต่ละอันมีราคาเท่าไหร่นะ ได้เลือกได้สามอัน อ๋อ ประมาณนี้นะ มันเป็นโบนัสพิเศษเล็กๆน้อยๆ แต่อยากเข้า scatter อยากรู้ว่าเป็นไง จะได้เข้าหรือเปล่าวะ scatter วันนี้ เหมือนจะออกแต่ก็ช้าเหลือเกิน มันแบบ เนี่ย ออกมาอันเดียวสองอันตลอด ไม่เข้าให้มันครบๆไปว่า ยี่สิบบาท อืม อ่า มันก็โอเคนะ มันก็บวกโอเค แต่เงินแม่งไม่ค่อยกระเตื้องเท่าไหร่เลย ยังไงสิ หรือว่าเราต้องแบบว่าใช้สูตรเดิมอะ เพิ่มราคาลดราคาลงอะไรเงี้ย เดี๋ยวเรา เดี๋ยว เดี๋ยวหมุนไปสักพักก่อนแล้วกัน เดี๋ยวหมุนไปสักพัก เดี๋ยวผมว่าผมจะลองลด ลดราคาลงดูนะ ลดราคาลงดูว่ามันจะแตกหรือเปล่า เผื่อเข้า scatter ไง อุ๊ย นี่ไงอะไรอะ เข้าแล้วต้องเข้าแล้วยังไงสิ มับ ไม่มา มันจะเป็น free spin น่ะผมผมว่าน่าจะ free spin นั่นแหละ แต่อยากรู้ไงเออมันจะมีโบนัสพิเศษอะไรหรือเปล่าในเกมนะ ตอนนี้เรายัง เอ่อไม่บวกนะ เงินยังไม่บวกจาก สองพันเก้าร้อย ตอนนี้เหลือ สองพันห้าร้อย เข้าไปแล้ว นะ ผมว่าจะลดลดราคาดีกว่า ลดราคาลงหน่อยนะ มันลดได้เท่าไหร่วะ อืมเป็น ไม่เดี๋ยวลดราคาเลยอ่ะสิบแปดบาทก็ได้เนาะ หมุนเล่นเองก็ได้ มา สิบแปดบาทน่าจะโอเคนะ ลดมาสองบาทเผื่อจะเข้าโบนัสไง ลดลดขึ้นขึ้นนะเป็นสูตร ไม่ใช่สูตรหรอกมันก็แบบอืมเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆเผื่อไว้เผื่อเข้าไง มโนไปเอง <laughs> มา ยังไงซิ เจ้าหญิงแห่งน้ำแข็งอ๋อ โอเค เพชรมาอีกมาเพชรอะ อยากได้เพชรอีกว่ะ สองอันเข้าไปลุ้นเงินรางวัลนะ เฮ้ยเมื่อกี้มันมันน้อยนะราคามันน้อยนะ ลองเล่นๆไหมลองเล่นๆไหมเบ็ดตาละร้อยไหม <laughs> ลองไหม ผมว่าน่าสนใจนะ ลองดูมาเบ็ดตาละร้อยแม่งเลยอ่ะเนี่ยสองพันห้า สองพันห้านะห้าตามาห้าทีมาเบ็ดตาละร้อยไป เผื่อไงเผื่อเข้านี่ไงเราสามร้อยมาแล้วครับ เบ็ดตาละร้อยเล่นๆไปห้าตา เสียเวลานี่คลิปมันเจ็ดนาทีแล้วอ่ะไม่อยากให้เกินสิบนะ ไม่อยากให้เกินสิบนาทีนะครับ เบ็ดเล่นๆนะตาละร้อยมา เอาให้ไอเศษห้าร้อยมันหมดอ่ะ ให้มันเหลือสองพันโล่งๆอ่ะแล้วค่อยไปราคาเดิมหรือว่า ถ้ามันไม่แตกอะไรก็ลงคลิปทั้งอย่างนี้เลยนะอันได้สองร้อย เค ก็ ก็เท่อยู่นะ อ่า เจ็ดสิบบาท อันนี้หมุนเองนะผมไม่ได้ auto นะตาละร้อยเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยว auto มันจะเพลินเกินไป เดี๋ยวมันจะยาวนะอุ้ยเอ้ยเฮียเย็ดแค่เข้าว่ะ เอาเรื่องมาตาละร้อยก็ต้องมีเป็นพันน่ะ ผมว่าต้องมีเป็นพันน่ะที่จะต้องได้อ่ะ เมื่อกี้ยี่สิบสามสิบมันยังไอ้นี่เลยอ่ะอันแรก เอามาสี่ร้อยครับผม เอาสามร้อยที่เจ็ดร้อยแล้วเอาไหนดีอะขวาสุดไหม หรือซ้ายหรือขวาดีกว่าปะ หนึ่งพัน โอ้โหนี่พันสี่เค มาได้มาพันเจ็ดเท่าไหร่ครับเอาสองสี่พันสองนะโอเคถือว่าแตกนะถือว่าได้กำไรแล้วนะ โอเคไหมผมว่าถือว่าได้กำไรแล้วเหลือสองทีอะอ่ะสองสองทีแล้วกันให้มัน ให้มันแบบว่าไม่ ให้มันไม่เป็นเศษ <laughs> เผื่อเผื่อจะเข้าอีกนะ อีกทีนึงไป หมับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะ เหลืออีกทีหนึ่งป่ะวะ เหลือทีหนึ่งวะร้อยหนึ่ง อ่า เหลือร้อยหนึ่งอ่าสี่พันถ้วนแล้วกันอ่ะเราทิ้งไว้ที่สี่พันถ้วนอ่ะเหลือสิบสี่บาท ช่างมันแล้วกันอ่ะประมาณนี้นะครับผม มาก็ถือว่าแตกนะ ก็ถือว่าได้มาเพิ่มอีกพันกว่าบาทนะ พันกว่าบาทแล้วกันนะ โอเค งั้นขอปิดคลิปที่เท่านี้เลยแล้วกันนะครับผมเกม Arctic Treasure เข้ามาลองเล่นกันได้นะ มันเป็นแบบว่าราชินีน้ำแข็งก็แตกแตกเยอะอยู่นะ ผมเบ็ดร้อยหนึ่งนี่ก็คือโอเคเลยนะ โอเคเลยนะครับผมยังก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ หนึ่งหกแปด เอ วา และ Slotxo นะครับผมยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมยังไงวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม